สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องคงพันตุลากันค่ะคลิปนี้มาดูคงพันจะเชื่อมกล้วยค่ะ กล้วยทั้งหมดสี่หวีนะคะสี่หวีคงพันใส่น้ำตาลทราย สองกิโลนะคะแล้วก็ใส่เกลือ เกลือหนึ่งช้อนโต๊ะเลยค่ะ แล้วก็น้ำดื่มสะอาด สองลิตรค่ะ มาดูกันเลยค่ะ น้ำดื่มสะอาดสองลิตรค่ะ อันนี้จะเป็นห้าร้อยมิลลิลิตรนะคะ หนึ่งลิตร หนึ่งลิตรครึ่ง สองลิตรค่ะนี่ค่ะ น้ำดื่มสะอาดสองลิตร ทีนี้ใส่น้ำตาลทราย น้ำตาลทรายสองกิโลค่ะ ใส่น้ำดื่มสะอาดไปแล้วนะคะสองลิตร ก็จะใส่น้ำตาลทรายไปทั้งหมดสองกิโลค่ะ เอฟ ซี ค่ะ ใส่น้ำตาลทรายเทลงไปเลยค่ะ ถุงละหนึ่งกิโลนะคะ ใส่น้ำตาลทรายทั้งหมดสองถุงค่ะ ใส่เกลือหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะคุณฤทธิ์ค่ะ เกลือหนึ่งช้อนโต๊ะ เพิ่มความเข้มข้น นี่ค่ะ อันนี้เป็นน้ำตาลทรายกิโลที่สองนะคะ ใส่ลงไปหมดถุงเลยค่ะน้ำตาลทรายทั้งหมดสองกิโลค่ะเราจะใช้ไฟระดับอ่อนๆนะคะนี่ค่ะ เชื่อมไปเรื่อยๆ เกลือ ใช้เกลือ หนึ่งช้อนโต๊ะ นี่ค่ะ เอฟ ซี ค่ะเกลือหนึ่งช้อนโต๊ะใส่ลงไปเลยค่ะใส่แค่นี้ค่ะ แล้วเราก็ใช้ไฟอ่อนๆเคี่ยวไปเรื่อยๆค่ะ เปิดไฟเคี่ยวเลยค่ะ ไฟอ่อนๆเลยนะคะ ใช้ไฟอ่อนๆเลยค่ะ กล้วยเราก็ ถ้าเป็นกล้วยน้ำว้าสุกนะคะกล้วยน้ำว้าสุกเนี่ยก็ เอาระดับเปลือกสีเหลืองดอกกระดังงาจะพอดีนะคะ แต่วันนี้ครูพันธุ์ลืมดูค่ะ นำกล้วยใส่กระสอบไว้ก็ลืมดูก็จะ สุก สุก งอมไปนิดนึงนะคะแต่ก็ยังใช้ได้อยู่ ปอกเปลือกปอกเปลือกกล้วยสุกแล้วก็ล้างน้ำให้สะอาดนึ่ง นึ่งประมาณสิบห้านาทีนะนึ่งประมาณสิบห้านาที เพื่อที่จะให้กล้วยเซ็ตตัวแล้วก็แข็งนะคะ เนื้อก็จะแน่นแล้วก็ลดความฝาดของกล้วยลงเสร็จเรียบร้อยก็นำมาเชื่อมค่ะ กล้วยสี่หวีนะคะครูคำพันธ์ใส่น้ำตาลทรายน้ำตาลทรายแดงสองกิโลกรัม แล้วก็ใส่น้ำดื่มสะอาดสองลิตร แล้วก็ใส่ เกลือ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ เอฟ ซี ค่ะนี่ค่ะตอนนี้ก็กำลังต้ม เคี่ยวไปเรื่อยๆใช้ไฟระดับไฟอ่อนเลยนะคะใช้ไฟอ่อน อย่าใช้ไฟแรงค่ะเดี๋ยวจะไหม้ค่ะ เดี๋ยวคุณพันจะมาอัปเดตให้ดูเป็นระยะระยะนะคะ เอามาดูนะคะ เอฟ ซี ค่ะนี่ค่ะ เคี่ยวไปได้สักพักหนึ่งแล้วค่ะก็จะเปลี่ยนสีเป็นสีนี้ค่ะกล้วยเชื่อมคำพันธ์ค่ะสูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคำพันธุ์ ตุลากันค่ะ คำพันธ์จะอัปเดตไปเรื่อยๆนะคะให้ เอฟ ซี ดูเป็นระยะระยะนะคะในการเชื่อมกล้วยวันนี้กล้วยสุกสี่หวีนะคะ คำพันธ์ใส่น้ำตาลทรายแดงสองกิโลนะคะใส่น้ำดื่มสะอาดสองลิตร แล้วก็ใส่เกลือหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ เอฟ ซี ค่ะนี่ค่ะทำไม่ยากเลยค่ะนำกล้วยสุกมาล้างปอกปอกปอกเปลือกแล้วก็ล้างน้ำหนึ่งน้ำนะคะแล้วก็มานึ่งนึ่งประมาณสิบห้านาทีเพื่อที่จะให้กล้วยเซตตัวกล้วยเนื้อแน่น แล้วก็ลดความฝาดของกล้วยลงค่ะนี่ค่ะตามขั้นตอนของคำพันธุ์ ตุลากัน เราเคี่ยวไปเรื่อยๆจนกล้วยเป็น สีแดงอมชมพูค่ะ กุมพันธ์จะมาอัปเดตให้ เอฟ ซี ดูเป็นระยะระยะนะคะขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะนี่ก็เคี่ยวหม้อใหญ่เลยค่ะ เอฟ ซี ค่ะ นี่ค่ะ พอดีได้กล้วยมาจากเพื่อนป้อเพื่อนดอกเงินค่ะ นำกล้วยมาฝากกุมพันธ์ก็เลยนำมาเชื่อมเลยค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี มากๆเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ เดี๋ยว กุมพันธ์จะมาอัปเดตให้ เอฟ ซี ดูอีกนะคะ เชื่อมกล้วยค่ะเชื่อมกล้วย มาดูนะคะ เชื่อมกล้วยคำพันธ์ค่ะเริ่มเป็นสีแดงอมชมพูแล้วค่ะ เริ่มเป็นสีแดงอมชมพูแล้วค่ะ จะคำพันธ์จะ ตักให้ เอฟ ซี ดูนะคะนี่ค่ะ อือหือ สีแดงอมชมพูค่ะสวยสวยค่ะ เอฟ ซี ค่ะนี่ค่ะ สวยเลิศเลยค่ะ น้องแมวก็ร้องแมวแมวอยู่นี่แหละลูก นี่ค่ะ กล้วยเชื่อมกล้วยเชื่อม สูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคำพันธุ์ ตุลากันค่ะ เอฟ ซี ค่ะนี่ค่ะ เริ่มเป็นสีแดงอมชมพูแล้วค่ะ นี่ค่ะ เอฟ ซี ค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตาม กดไลค์กดแชร์ค่ะนี่ค่ะ เริ่มมีสีแดงอมชมพู นี่ค่ะ กล้วยเชื่อม กล้วยเชื่อม นี่ค่ะ เอฟ ซี ค่ะ สวยงามเลยค่ะนี่ค่ะ กล้วยเชื่อม สูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคมพันตุลากันค่ะนี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ กล้วยเชื่อมคมพันธ์ค่ะ สูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคมพันธุ์ตุลากันค่ะ เอฟ ซี ค่ะ ได้หนึ่งถาดใหญ่ๆเลยค่ะนี่ค่ะ สวยสวยอร่อยเลิศรสเลยค่ะ สำหรับกล้วยเชื่อมวันนี้นะคะคมพันธุ์ใช้กล้วยสุก กล้วยน้ำว้าสุกสี่ สี่หวีนะคะ ใส่น้ำตาลทรายแดงสองกิโลนะคะ แล้วก็ใส่เกลือหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ น้ำดื่มสะอาดสองลิตรค่ะ เอฟ ซี ค่ะนี่ค่ะ เชื่อมกล้วยค่ะ ใช้ไฟอ่อนนะคะ ในการเชื่อม ใช้ระยะเวลานานพอสมควรค่ะ ใช้เวลาประมาณหกชั่วโมงนะคะแต่ไฟอ่อนๆสุดเลยนะคะ ไฟอ่อนๆสุดเลยค่ะนี่ค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องนี่ค่ะ สุดยอดเลยค่ะกล้วยน้ำว้า เรามีกล้วยอยู่ที่นาที่ไร่ของเราเยอะแล้วก็นำมาแปรรูป นะเป็นกล้วยเชื่อมนะคะ ทาน เป็นขนมหวานเป็นของหวานอร่อยมากเลยค่ะหรือเราจะราดกับน้ำกะทินะคะกินราดกับน้ำกะทิก็ยิ่งจะอร่อยมากเลยค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจ ช่องครูพันธุ์ตุลากันขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องนี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะกล้วยเชื่อม สูตรเด็ดเคล็ดลับช่องครูพันธุ์ตุลากันเลยค่ะครูพันธุ์ทำหลายครั้งแล้วค่ะ นี่ค่ะวันนี้ก็มีโอกาสดีได้ทำให้กับ เอฟ ซี ดูอีกค่ะนี่ค่ะ สวยสวยค่ะนี่ค่ะมันเวาเงางามเลยค่ะนี่ค่ะ เป็นมันเงางามเลย หวานอร่อยค่ะ มีคุณค่าทางโภชนาการมีคุณค่าทางอาหารสูงนะคะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องนี่ค่ะ มาทานด้วยกันนะคะกล้วยเชื่อมค่ะสูตรเด็ดเคล็ดลับช่องครูพันธุ์ตุลากันค่ะ นี่ค่ะอร่อยเลิศรสเลยค่ะพบสูตรเด็ดเคล็ดลับช่องครูพันธุ์ตุลากันสวยสวยค่ะ เอฟ ซี ค่ะนี่ค่ะ สุดยอดเลยค่ะสูตรเด็ดเคล็ดลับช่องครูพันธุ์ตุลากันสวยสวย สี แดงอมชมพูค่ะสวยมากเลยค่ะนี่ค่ะมาทานด้วยกันนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะขอบคุณเลยล่ะค่ะพี่น้องนี่ค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ